ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ 1-15 ธันวาคม 2566 ราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ทางด้านการงาน ในช่วงนี้ งานของคุณจะเป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้ ทำอะไรเรียกได้ว่าสำเร็จ อาจได้โปรเจกต์หรือหน้าที่ใหม่ๆเข้ามา คุณจะทำมันออกมาได้ดี หัวหน้าหรือผู้ใหญ่ค่อนข้างเห็นผลงาน ทางด้านการเงินต้องมีการระวังมากขึ้น เนื่องจากคุณอาจได้ใช้เงินก้อนไปกับคนที่รู้จัก หรือการช่วยเหลือพี่น้องญาติในช่วงนี้ แต่ต้องระวังว่าอาจได้คืนช้า นอกจากนี้มีเกณฑ์จะได้เงินไปกับการเดินทางอีกด้วย ทางด้านความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้คุณอาจมีคนที่แอบชอบหรือสนใจอยู่ แต่คุณไม่กล้าแสดงออกมากนัก เพราะกลัวจะไม่สมหวัง ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้ คุณและคนรักค่อนข้างหวาน เติมความรักให้กันดี อาจได้เดินทางไกลร่วมกัน ทางด้านสุขภาพ ระวังเรื่องของอาหารการกินให้ดีในช่วงนี้